ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
หวังหลินกำลังตรวจสอบสมบัติเซียนขณะที่เขาได้ยินเสียงกระซิบจากด้านหลังดังขึ้นมา จึงปลดปล่อยแสงสีทองเข้าสู่กระบี่เหินและหันกลับมา จางหูลืมตาขึ้นหลังจากเขาเห็นหวังหลิน นั่นทำให้เขาผวา เขามองไปรอบๆและมองไปที่กระบี่เหินและฝักกระบี่ในมือหวังหลิน จางหูเผยใบหน้ายินดีและถามขึ้น เขาตายแล้วหรือ หวังหลินหัวเราะและพยักหน้า ใช่แล้ว จางหู เรื่องที่เจ้าพูดว่าไม่รู้จักข้ามาก่อนก็เป็นเพราะเขางั้นหรือ จางหูรีบวิ่งไปจับชีพจรเขา หลังจากคิดชั่วครู่เขาก็พูดขึ้น เขาตายแล้วจริงๆ หวังหลิน ที่นี่ไม่เหมาะที่จะคุยกัน ให้ข้าจัดการกับคนพวกนี้ก่อน เราค่อยคุยกัน เช่นนั้นเขายกมือขวาขึ้น แล้วบอลเพลิงสามดวงก็ปรากฏ เหล่าผู้คนรอบๆต่างเต็มไปด้วยความตะลึง สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นเป็นเรื่องที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะได้เจอในชีวิตนี้ เมื่อเห็นบอลอัคคีในมือจางหู ใบหน้าแต่ละคนต่างเผยแววหวาดกลัว เหล่าคนชุดดำต่างมองไปที่จางหูด้วยความกลัวในสายตา หวังหลินขมวดคิ้ว แม้เขากำลังจะพูด จางหูได้ก้าวออกมาแล้วโยนบอลเพลิงทั้งหมดออกไป ทว่าเป้าหมายไม่ใช่กลุ่มของหลิวซาน แต่กลับเป็นกลุ่มของชายชุดดำ ว่ากันเรื่องความคุ้มค่าแล้ว ชีวิตคนธรรมดาก็เหมือนกับมด ที่ไม่มีแม้แต่ความสามารถจะโต้ตอบ เหล่าชายชุดดำรวมไปถึงชงฮาง ที่ปะทะกับบอลอัคคีไปด้วยเรื่องราวแปลกประหลาดก็คือ ร่างกายทั้งล่างที่ถูกไฟครอบกลับไม่ได้กลายเป็นขี้เถ้า แต่ก่อร่างกายเป็นหยดเลือด เปล่งประกายสีทองและจางหูได้กลืนมันลงไป กลุ่มของหลิวซานถูกย่างด้วยความร้อนของเปลวไฟ จนเส้นผมไหม้เกรียมและผิวหนังกรอบ แต่กลับไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวเลยสักคน เมื่อเห็นจางหูสร้างบอลอัคคีเพิ่มขึ้นอีก3ลูก หวังหลินพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จางอู่อย่าสังหารคนอื่นเพิ่มเลย จางอู่หันศีรษะกลับมาและมองไปที่หวังหลิน จากนั้นพูดออกมา ถ้าเราไม่สังหารคนพวกนี้ จากนั้นเมื่อพวกมันกลับไปและรายงานทุกอย่าง คนที่เจ้าสังหารไป คืออาจารย์ของข้าและเป็นศิษย์ของเฒ่าชราจือมู่อีกด้วย ถ้าพวกมันค้นหาสาเหตุและรู้เรื่องนี้ มันก็ยากที่เราจะหนีความตายพ้น ผู้หยั่งรู้วัยกลางคนเป็นหนึ่งคนที่ยังสงบสติได้ เขารีบพูดอย่างรวดเร็ว เซียนทั้งสองท่าน พวกเราสัญญาว่าจะไม่เอ่ยถึง ก่อนที่เขาจะพูดจบ จางหวู่ขมวดคิ้วและเย้ยหยัน สัญญาว่าจะไม่เอ่ยถึงหรือ นั่นไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเจ้า ตอนที่ข้าจับวิญญาณเจ้าไปสกัด เจ้าจะเป็นคนบอกมันทุกอย่างเอง แม้ว่าเขากำลังพูดอยู่กับชายวัยกลางคนผู้หยั่งรู้ แต่สายตาเขาก็มองไปที่หวังหลิน หวังหลินครุ่นคิดชั่วครู่ เขาโบกมือคาหนึ่งและคนที่เหลือประมาณ 6-7 คน ได้ถูกพลังบังคับให้เคลื่อนไหวและถึงหน้าหวังหลิน จางหวู่ถอนเพลิงอัคคีออกและยืนอยู่ด้านข้างอย่างเงียบๆ หวังหลินหยิบเศษหยกออกมาจากกระเป๋า เขาได้หยกนี้มาจากจางขวาง ตอนที่ออกไปและเปลี่ยนกับหวังห้าว เขาจำได้เลือนลางว่ามีวิชาข้างในนี้สามารถลบความทรงจำคนได้ หลังจากค้นหาในหยกอย่างระมัดระวัง เขาก็พบวิชาเซียนนั้น หวังหลินตรวจสอบอีกครั้งและวางหยกลงไป สายตาของหวังหลินมองไปที่กลุ่มคน และแสงน้ำเงินได้เลือนลางขึ้น แสงน้ำเงินนั้นได้เข้าสู่สายตาพวกเขาทีละคน ก่อนที่จะจางหายไป และทั้งหมดก็สลบไปบนพื้น จางหูรอบถอนหายใจ เขาเปิดปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา หลังจากหวังหลินใช้วิชาเซียนจบลง เขามองไปที่จางหูและเหินออกห่างออกไป จางหูถอนหายใจ เขาพ่นพลังปราณออกจากปาก เพื่อเอาบอลสีทองออกมา ขึ้นไปบนนั้นและเหาะเหินตามหลังหวังหลินไป ทั้งสองเหาะอยู่บนอากาศมาเป็นเวลานาน จางหูเริ่มจะหอบหายใจ และล่อนลงบนยอดเขาลูกหนึ่ง ขณะที่หวังหลินก็ล่อนลงอย่างช้าๆ จางหูสงบอาการหอบลง จากนั้นเขาก็พบสถานที่นั่งพูดคุย หยิบมันหวาน2ชิ้นออกมาและยื่นให้หวังหลิน ข้าอบมันเอง ลองชิมดูสิ หวังหลินหยิบมันหวานมา เขารู้สึกราวกับกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน ที่ทั้งสองเพิ่งได้เจอกัน ตอนนั้นที่ข้าออกจากสำนักเหิงยั่ว ข้าไม่ได้กลับบ้านแต่เล่ร่อนไปทั่ว เพื่อเข้าร่วมสำนักเซียนแห่งอื่น ข้าโชคดีที่ได้กินสมุนไพรบางอย่าง และได้เข้าสู่ระดับหนึ่งขั้นรวบรวมลมปราณ ข้าต้องขอบคุณหนังสือเล่มเล็กของเจ้าพังพรเหลืองตัวนั้น หลังจากข้าพบไปซาน เขาตัดสินใจไม่ฆ่าข้าหลังจากเห็นว่าข้าอยู่ระดับแรก แทนที่ด้วยการรับข้าเป็นศิษย์ของเขา เพื่อช่วยเขาเก็บรวบรวมเลือดคนทั่วไป เขาวางพิษกับข้าไว้ดังนั้นข้าจึงควบคุมชีวิตและความตายตัวเอง ก่อนหน้านี้ข้าไม่อยากพูดว่าข้ารู้จักเจ้าเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆ แต่ข้าขอบคุณเจ้ามากที่เจ้าสังหารเขา พิษในร่างกายข้าได้สลายหายไป และข้าก็เป็นอิสระแล้ว จางหวูกัดมันหวานไปครึ่งคำ ขณะที่เขาอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน10 ปีที่ผ่านมา หวังหลินรู้สึกเศร้าใจมาก แม้ว่าเรื่องราวของจางหวูจะเรียบง่ายและสั้นมาก เขาก็เห็นได้ว่าการกระทำของจางหวูใน10 ปีพวกนี้เป็นเรื่องยากสำหรับเขา จางหวูเผยแววตาอิจฉาและพูดขึ้น หวังหลิน เจ้าไม่เจอกันมา10 ปี เจ้ายังสามารถสังหารอาจารย์ข้าได้ เจ้าต้องเข้าถึงขั้นสร้างลำต้นแล้วเป็นแน่ กระบี่เหินของอาจารย์ข้ามีพลังมากมายนัก เขาพูดว่าเพียงพลัง2 ใน 5 ส่วนของมัน จะไม่มีใครที่ต่ำกว่าขั้นสร้างลำต้นสามารถเอาชนะเขาได้ หวังหลินส่ายหัวและพูดขึ้น ข้ายังไม่ได้เข้าถึงขั้นสร้างลำต้น เจ้ารู้หรือว่ากระบี่เหินเล่มนี้มาจากที่ไหน จางอู่มองไปที่หวังหลินด้วยแววตาไม่เชื่อ แต่เขาไม่ได้ถามรายละเอียดลึกๆ เขาคอยคิดอย่างรอบคอบก่อนจะพูดขึ้น ข้าคิดว่าเขาเคยพูดถึงมันครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเขาพูดว่าได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งและได้มันมา เพราะโอกาสดีมากตอนนั้น เขามักจะมองสมบัติดีๆอยู่เสมอ และสมบัติฝักกระบี่นั้นก็ด้วย สมบัติฝักกระบี่ของอาจารย์นั้นมีประสิทธิภาพมากกว่ากระบี่เหินหลายเท่านัก ข้าเคยได้ยินมาครั้งหนึ่ง จากอาจารย์ข้าเล่าว่า แม้แต่คนที่ขั้นแตกหน่อก็ยังไม่ปรับแต่งมันให้กับตัวเองได้ หวังหลินพบก้อนหินแห่งหนึ่งเพื่อนั่งลงไป เขาครุ่นคิดชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นได้ถามขึ้น บอกข้าเรื่องผู้เฒ่าจือมู่ เพื่อที่อย่างน้อยเรายังสามารถต่อต้านได้ จางหวูกลืนมันหวานลงคอจากนั้นพูดขึ้น ผู้เฒ่าจือมู่เป็นเซียนอิสระ ข้าพูดได้แค่ว่าเขาเข้าถึงขั้นแตกหน่อแล้ว เขาใส่ใจกับชื่อเสียงของตนเองมาก ดังนั้นจือมู่จะออกค้นหาพวกเราแน่นอน เมื่อพบไปซานตาย ดีที่สุดให้เจ้ากลับไปที่สำนักเหิงยั่ว ส่วนข้ายังสามารถไปซ่อนที่เมืองตระกูลเถิงได้ แม้ว่าผู้เฒ่าจือมู่ไม่กล้าอวดดีที่นี่ ตราบใดที่ข้ายังอยู่ในเมือง ข้าก็จะปลอดภัย หวังหลินยิ้มขึ้น ตอนนี้สำนักเหิงยั่วหลงเหลือแต่เพียงแค่ชื่อแล้ว จางหวูจ้องมองและพูดขึ้น ข้าเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน 4 ปีที่แล้วสำนักชวนเต้าได้ขโมยภูเขาเหิงยั่ว แต่ข้าได้ยินมาว่าศิษย์ของสำนักเหิงยั่วได้อพยพออกไป หรือว่าเจ้าไม่ได้อพยพไปกับพวกเขา หวังหลินไม่ได้ตอบการพูดคุยเรื่องนี้และถามขึ้น สถานที่ที่เรียกว่าเมืองตระกูลเถิงเป็นที่แบบไหนกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ